สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วเช่นเคยกับแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยประจำมื้อนี้ 12 มิถุนายน 2567 ผ่านไปวันที่ 10 นะครับลาวพัฒนาเขาอยู่ 2-3 อาจารย์ 4 สิ 4 แนวทางนะครับ 2 แนวทางบ่เขาแต่ว่าเขาฮานอยอยู่นะครับแนวทางนี้เป็นของเจ๊นกเอี้ยง ประจำวันนี้เจ๊เอี้ยงไฮเดน064 ครับ 064 ขอให้ท่านโชคดีครับ
วันทาสตนาคาไทยลองจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเจ็ดพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสตานาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านาเหมือนเอกนาคเนาประท่านเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุ